สวัสดีค่ะ เปิดประชุมในส่วนของครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิป วิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวัน ประจำวันที่ สาม กรกฎาคม สองห้าห้าแปด นะคะ เริ่มต้นตัวแรกนะคะ ก็คือตัวโรงพยาบาลบางกอกเชนฮอสพิทอลหรือโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะคะ แล้วก็มี ดับเบิลยู เอ็ม ซี เข้าไปด้วยนะคะ ก็ตัว quarter สองนะคะ คาดกำไรไม่สดใสนักนะคะ ก็เป็นจากช่วงที่เป็นเรื่องของ low season นะคะ แล้วก็ยังมีผลกระทบทางด้านทางด้านรายได้นะคะ ถ้ามาเนื่องจากในโรงพยาบาลของตัว BCH เองเนี่ยมีโรงพยาบาลในเครืออยู่ สาม แบรนด์ด้วยกัน ก็คือ ดับเบิลยู เอ็ม ซี แล้วก็เกษมราษฎร์ แล้วก็การุณเวชนะคะ ตัวเกษมราษฎร์ที่ได้รับผลกระทบก็คือมีในเรื่องของตัวประชาชื่นที่ ที่มีการเปิด มีการแข่งขันมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีทางตัว BCH เองเนี่ยเปิดเกษมราษฎร์ เปิดศูนย์หัวใจที่เกษมราษฎร์บางแคนะคะ ก็มีการดึงลูกค้าไปบางส่วนเหมือนกันนะคะ ก็ทำให้รายได้จากตัวประชาชื่นลดลงไปนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวเปิดโรงพยาบาลแห่งใหม่สองแห่งนะคะ ที่การุณเวชรัตนาธิเบศร์แล้วก็เกษมราษฎร์ฉะเชิงเทราตรงนี้นะคะ รายได้ก็ยังไม่ค่อยดีนัก โดยเฉพาะในส่วนของรัตนาธิเบศร์เพราะการุณเวชรัตนาธิเบศร์เนี่ยที่เป็นแพลนเอาไว้ก็คือเป็นโรงพยาบาลที่รับประกันสังคมนะคะ แต่เนื่องจากมีการเปิดในช่วงกลางปีก็เลยทำให้รับประกันสังคมยังไม่ได้ ก็เป็นการเปิดเป็นลูกค้าเงินสดไปอย่างเดียว ดังนั้นผลประกอบการในของการุณเวชก็คือยังยังมีผลขาดทุนอยู่นะคะ แต่ถ้าในปีหน้าเนี่ยก็จะเริ่มตัว รายได้ที่มีประกันสังคมเข้ามาประมาณ ห้าหมื่น ราย แล้วก็จะเพิ่มเป็น ห้าแสน หนึ่งแสนห้าหมื่น รายใน สองห้าหกศูนย์ ดังนั้นเราก็มองว่าในช่วง quarter สองก็จะมีผลกระทบจากเรื่องต้นทุนเปิดโรงพยาบาลใหม่ด้วย คาดกำไร ลดลงนะคะ ยี่สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ แล้วก็ตัวแล้วก็ลดลง เก้าจุดห้าหกห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ คาดกำไรอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดเจ็ด ล้านบาทนะคะ ในครึ่งปีหลังเรามองมีทิศทางที่ดีขึ้นกว่าครึ่งปีแรก เพราะว่าผลกระทบใน quarter หนึ่งกับ quarter สองก็ค่อนข้าง มากนะคะ แล้วใน quarter หนึ่ง quarter สองมีการตั้งสำรองตัวหนี้หนี้ของ ตัวประกันโครงการประกันสังคมนะคะที่ยังไม่ได้รับด้วยเข้าไปนะ ก็เลยมีทำให้ตัวกำไรก็น้อยลงด้วย ในครึ่งปีหลังมองทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าทางตัว ดับเบิลยู เอ็ม ซี เองก็หา agent มากขึ้นนะ โดยที่มี agent ในต่างชาติไม่ว่าจะเพิ่มจากเดิมที่ติดต่อที่จีนนะคะ ก็มีพม่านะคะ มีเขมรนะคะ แล้วก็มีพวกตะวันออกกลางเข้ามาด้วย ตัวนี้ก็จะทำให้มีการส่งผู้ป่วยจากต่างชาติเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวเข้ามา แล้วก็มารักษาพยาบาลด้วยนะคะ ก็มองว่าในทิศทางที่จะทำให้รายได้ดีขึ้น แล้วก็มีการควบคุมต้นทุนให้มีศักยภาพมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของตัวโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ฉะเชิงเทราที่เปิด ที่ไปเปิดใหม่เนี่ยนะคะ ก็คือไปซื้อโรงพยาบาลเดิมคือโสธราเวชเนี่ยเอามาปรับปรุงนะคะ ตรงนี้ก็จะมีการ renovate หลังจากที่เปลี่ยนชื่อจากโสธราเวชมาเป็นเกษมราษฎร์ฉะเชิงเทราแล้วเนี่ยก็มีผู้ป่วยเข้ามาใช้บริการค่อนข้างเยอะ ตรงนี้ก็มองทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องของตัว ประชาชื่นเองก็มีการ คุยมีการ กระตุ้นการตลาดมากขึ้นนะมองว่าการแข่งขันก็อาจจะ ทำมีการกระตุ้นการตลาดก็จะทำให้มีรายได้กลับขึ้นมาในเรื่องของส่วนของหัวใจนะคะ แต่ผลประกอบการที่ไม่ค่อยดีในครึ่งปีแรกนะคะแล้วก็เรามอง ยังไม่ยังมีต้นทุนที่สูงสำหรับในตัวโรงพยาบาล ดับเบิลยู เอ็ม ซี นะคะก็เลยมองทั้งปีนะยังมีกำไรที่ต่ำกว่าปีที่แล้วนะคะคาดกำไรไว้ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทลดลง แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ จึงปรับคำแนะนำจากซื้อมาเป็นถือนะคะราคาพื้นฐานปรับลงเป็น เจ็ดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อหุ้นนะคะ ตัวที่สองนะคะคือตัว CPN นะคะ CPN นี่ก็เอ่อมองว่าจะร่วมมือกับตัวโครงการของ IKEA นะคะที่จะเปิดโครงการ IKEA สองก็จะกระตุ้นตัว traffic ให้มากขึ้นนะคะก็ปัจจุบันเนี่ย CPN เป็นเจ้าของสิทธิการเช่าที่ดินประมาณร้อยไร่นะคะที่เขตบางใหญ่นะ ในกรุงเทพนะคะแล้วก็ได้ใช้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่เหลือไปพัฒนาโครงการ Central Westgate นะคะบางใหญ่ซึ่งก็จะเปิดให้บริการ ยี่สิบแปด สิงหาคม ห้าแปด นี้นะคะ ตรงนี้ว่าก็มีพื้นที่ให้เช่าเนี่ยประมาณ แปดหมื่นสองพัน ตารางเมตร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออยู่อยู่ที่เหลืออยู่ทาง CPN ก็ได้ตกลงให้กับ IKEA นะคะเข้ามาทำเป็น IKEA สองแห่งที่สองนะคะ ก็มองว่ามีทิศทางที่จะดีขึ้นนะคะแล้วก็ เพื่อ เพื่อการเติบโตของผลการดำเนินงานที่ดีนะคะตรงนี้ทางก็ปรับคงบริษัทก็คงเป้าพัฒนาพื้นที่ให้เช่าเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปี ห้าเจ็ด ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านตารางเมตรนะคะภายในปี สองห้าห้าหก นะเราประมาณการกำไร ไว้ที่เดิมที่เติบโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แปดพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทนะคะ อิงการเติบโตของรายได้ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะรายได้ที่เรามองไว้ก็คือ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะคะตัวนี้แนะนำซื้อนะคะราคาพื้นฐาน ห้าสิบเจ็ด บาทนะคะ Capital Gain ประมาณ สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาในส่วนของ KTB นะคะก็คาดกำไร quarter สองลดลงนะคะ อยู่ที่ หกจุดเจ็ด พันล้านนะคะคาดลดลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะโดยตั้งสำรองพิเศษในเดือนเมษายนเป็นสาเหตุที่ทำให้ผลประกอบการลดลงนะคะ ใน KTB ยังเชื่อว่ายังไม่มีการปรับเป้าสินเชื่อลงนะแต่ก็มองว่าโครงการ ภาครัฐเนี่ยที่มาช้าก็คาดว่าจะต้องทำให้ปรับสมมติฐานลงนะคะ แล้วก็ทางในเรื่องของตัว เอ็น พี แอล เนี่ยก็อาจจะเพิ่มเพิ่มสูงขึ้นในช่วงที่เหลือของปีนะคะทำให้มีความเป็นไปได้ที่ KTB จะตั้งสำรองพิเศษเพิ่มขึ้นอีกนะคะ เราทั้งปีเนี่ยเราก็ปรับลดประมาณการกำไรปี สองห้าห้าแปด ลงจากการปรับลดปล่อยเช่าสินเชื่อแล้วก็ตามการตั้งสำรองที่สูงขึ้นนะคะ คาดไว้ที่ สามสิบ พันล้านบาทลดลง แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ปรับลดราคาพื้นฐานลงด้วยนะคะเป็น ยี่สิบเอ็ด บาทนะคะแต่ยังคงแนะนำซื้อนะคะในส่วนของ KTB นะคะ ตัวต่อมาคือตัว MINT นะคะ ก็มอง ในเรื่องของผลการดำเนินงานในช่วงเมษาพฤษภายังโตต่อเนื่องจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่า แต่ว่าก็ในช่วงปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีเรื่องของตัว โรคเมอร์เนี่ยค่ะก็อาจจะมีผลผลกระทบกับ ในเรื่องการเข้ามาของนักท่องเที่ยวได้นะคะ มองในช่วงเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยมีการเติบโตของนักท่องเที่ยวเนี่ยทำให้ occupancy rate เนี่ยโตขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ทำให้การเพิ่มขึ้นของโรงแรมในไทยเนี่ยดีขึ้นด้วยนะคะ คาดการณ์ในปี ห้าแปด เนี่ยเรามองเพิ่มขึ้นนะคะกำไรประมาณ เก้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ year on year จากการเติบโตของรายได้จากการขายและบริการนะที่เรามองว่ารายได้ขายบริการจะโตถึง ยี่สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ มาจากทั้งธุรกิจหลักและก็ธุรกิจโรงแรมนะคะ ในตัว ในตัวบริษัทเนี่ยที่เรามองว่ามีการกระจายรายได้ที่หลากหลายธุรกิจเนี่ยเราก็มองว่ามีการลดความเสี่ยงของการของการทำธุรกิจได้ค่อนข้างดีนะคะ ตัวนี้นะก็เราดูแนะนำซื้อนะคะราคาพื้นฐานเนี่ยเราอิง ดี ซี เอฟ นะคะ ราคาพื้นฐานอยู่ที่ สามสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์นะคะ มี Capital Gain ประมาณ สิบเจ็ดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ตัวต่อมาคือตัว SIRI นะคะ SIRI เนี่ยนะคะก็ในครึ่งปีแรกเนี่ยก็ปิดยอดจองไป สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเป้านะคะ ตรงนี้ก็โดยมองมองว่ามีการเปิดคอนโดใหม่ๆ แล้วก็มีเป็นแรงผลักดันให้ให้รายได้ที่เติบโตก็ก็มียอดจองเติบโตที่ค่อนข้างดีนะคะ รายได้ในมือนะคิดเป็นประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเป้าเป้าประมาณการแล้วนะกำไรปกติปีนี้ก็จะเติบโตประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ อัพไซด์เนี่ยก็ในเชิง พี อี ก็คงไม่มากนะคะ เราก็มองเป็นแนะนำเพียงถือนะคะ ราคาราคาพื้นฐานบาท เก้าสิบ สตางค์ Capital Gain ก็อยู่เพียงแค่ เจ็ดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัว S Warrant หนึ่ง นะคะ ก็เข้าเทรดวันนี้นะคะ จัดสรรให้กับผู้ถือหุ้นเดิมสัดส่วน หก หุ้นเดิมต่อ หนึ่ง หุ้นใหม่นะคะ ราคา สาม บาทนะคะ ทุกๆ ทุกสองหุ้นใหม่ที่จะลองซื้อนะคะ จะได้ สอง ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ฟรีนะคะ ก็มีใบสำคัญแสดงสิทธิ์ประมาณอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสองจุดเก้าห้า ล้านหุ้นล้านหน่วยนะคะ อัตราการใช้สิทธิ์ก็คือ หนึ่ง Warrant เนี่ยได้ หนึ่ง หุ้นสามัญที่ราคา สิบห้า บาท อายุ Warrant สี่ ปี ยี่สิบเจ็ด วันนะคะ ใช้สิทธิ์ได้ สี่ ครั้งนะคะ คือ สิบห้า มกราคม หกหนึ่ง นะคะ แล้วก็ สิบ สิบหก กรกฎาคม หกหนึ่ง แล้วก็มา สิบห้า มกราคม หกสอง แล้วก็ สิบห้า กรกฎาคม หกสอง นะคะ ใช้สิทธิ์ครั้งแรกก็คือ สิบห้า มกราคม หกหนึ่ง วันใช้สิทธิ์ครั้งสุดท้ายที่ สิบห้า กรกฎาคม หกสอง นะคะ ถ้ามาดูตามมูลค่าของเขานะคะ intrinsic value ก็ไม่มีมูลค่านะคะ แต่ถ้าดูตาม Black-Scholes model เนี่ย ราคาก็ที่ราคาปิดของ S ที่ หกจุดแปดศูนย์ บาทต่อหุ้น ราคา S warrant หนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองบาทสามสิบเจ็ด ที่อันนี้อิงตาม volatility ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเกิดตาม volatility ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ warrant ก็จะอยู่ที่ สามจุดสามแปด บาทต่อต่อหน่วยนะคะ ตัวสุดท้ายมาเป็นหุ้น IPO นะคะ WICE นะคะ ก็เอ่อมองมีมีการขาย IPO ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านล้านหุ้นนะคะ ที่พา ห้าสิบ สตางค์นะคะ หลังจาก IPO ก็จะมีจำนวนหุ้นทั้งหมด หกร้อย ล้านหุ้นนะคะ ทุนเรียกชำระ สามร้อย ล้านบาทนะคะ การเพิ่มทุนครั้งนี้ก็เพื่อไปทำคลังสินค้า แล้วก็เช่าซื้อรถลากหางนะคะ รวม สองร้อยสามสิบ ล้านบาท แล้วก็อื่นๆอีก ยี่สิบ ล้านบาทนะคะ ในปี สองห้าห้าแปด เนี่ยก็แม้ว่าคาดการณ์นำเข้าและส่งออกจะติดลบนะคะ นำเข้าติดลบประมาณ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่งออกจะติดลบประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีการ projection ของลูกค้าหลายรายทำให้รายได้ มีโปรเจกต์ของลูกค้าหลายรายนะคะ ก็เลยทำให้รายได้และกำไรยังโตได้ แล้วก็จะสดใสในปี ห้าเก้า นะคะ ที่ที่จะมีเรื่องส่งออกและนำเข้าเข้ามาดีขึ้นนะคะ ก็จะทำให้กำไรเติบโตได้ และ target price ปี ห้าเก้า อยู่ที่ สองบาทแปดสิบแปด สตางค์นะคะ อิง พี อี ที่ประมาณ สิบแปด เท่านะคะ ปิดประชุมส่วนพื้นฐานค่ะ